วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องผู้ ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับหนูแฮมสเตอร์อ่ะเริ่มเลยครับ คุณพ่อคนนี้ครับ เขาจะทำของเล่นให้หนูแฮมสเตอร์ทำไม่ได้ ผู้ช่วยตัวจิ๋วอ่ะ เลยจะมาช่วย นี่แล้วนี่คือนี่คือหนูแฮมสเตอร์แล้วแล้วแล้วกำลังทาสีขุนสองผู้นี้กำลังทาสีกันอยู่ ทาสีไม้ครับ แล้วนี่คือขนมนี่คือของกินหนูแฮมสเตอร์ ไปนี่ แล้ว นี่นี่นี่แล้วเนี่ย นี่กำลัง ทาสีกันอยู่หนูแฮมสเตอร์สนมากจนทำไอ้ตัวนี้ ทำจนทำไอ้ตัวนี้ จนทำไอ้ตัวนี้ หกละ แล้วก็ เหยียบแล้วแล้วก็ทำสาทาสีทาสีทาสีบ้านเองเป็นสีเขียว
เลยครับ
ครับนี่คือรถ รถเป่าแห้ง และนี่ไง อันนี้กระเป๋าคนล้ม ผู้ตัวเดินเดี๋ยว ล้มเลยพอเป่าอ่ะ หนูแฮมสเตอร์ก็ทำงานเหมือนเดิมแหละ กิน นี่ครับ หนูแฮมสเตอร์ กำลัง เล่นเล่นในนี้อยู่
อืมเล่นเล่นเรื่อยขี้เลื่อยใช่ไหมครับ
ใช่เล่นไปเรื่อย ตอนนี้ ผู้ช่วยตัวจิ๋ว กำลัง กำลัง ตาไอตัวเสาพวกนะครับติดตั้ง
ครับ
แล้วดูแฮมสเตอร์ เออเต็มไปหมดเลย ผู้ช่วยตัวจิ๋วเลยช่วยเก็บ
อืม ตั้งเสาเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วเราก็ผู้ช่วยจิ๋วตั้งเสาดูหนูแฮมสเตอร์น่ารักตรงนี้สิ กินไม่หยุด แฮมสเตอร์
อ่า อ่า
แล้ว แล้วก็ ไปยกไอตัว เนี่ย ลงไปตรงอีฐานฐาน
อืม
ไปข้างบนให้มันความแข็งแรง
ครับ
แล้วก็พัก ผู้ช่วยจิ๋วเลยพักละ แล้วหนูแฮมสเตอร์ก็พักด้วย
ครับ
กิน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 ไม่หยุด
อืม
แฮมสเตอร์ นี่น่าจะเล่นรถไฟกันนะ
ครับ
นี่จะเอาไอ้ตัว
วงล้อใช่ไหมคะ
วงล้อขึ้นไปติดตรงนี้
อืม
แล้ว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 หนูแฮมสเตอร์ก็รู้ว่าต้องทำอะไรวิ่งไป กินในตัวขนมของกินของกินของมัน แล้วแล้วก็ผู้ช่วยอยู่เหี่ยวเหลือ อันหนึ่งไว้ แล้วเนี้ยเขียนว่าพร้อมหรือยัง
อืมครับ
แล้วก็ จะยกขึ้นแล้วเปิด เปิดหน้าครับ นี่ ไปได้คือคือคือ นี่ รอรอให้ไปข้างหน้า
อืม
หนูแฮมสเตอร์น่าจะมึนนะ กุ๊ก
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูนี่สิอันนี้ก็เด่นละ แล้วแล้วหนูแฮมสเตอร์กลิ้งเลย
ครับอ่ะต่อเลยลูก
ลอง ลองวิ่งดูสิ
อืม อืมอ่ะ
แล้วแล้วก็สุดท้ายวงล้อเสร็จแล้วนี่คะ
จบแล้วสวัสดีครับ
จบแล้ว สวัสดีครับแล้ว แล้วแล้วพบกันใหม่ อีกครั้งสวัสดีครับ